สบายดีเนาะทุกคนมื่อนี้เขาซิมาสัมผัสเบาที่ว่าเราได้เมียสองคนเมียกับเมียเด็กหน่อยเนาะมื่อนี้เขาซิมาสัมผัสเพิ่นสบายดีดอยสบายดีสื่ออย่างาไรเด้ะเฮาสื่อซุกสื่อซุกโดยเจ้าบ๊อบธีวาในเมียสองคนน่ะดอยเฮาในนาเออในเมียสองคนเออได้เมียสองคนทุกคนเลยใส่สลุกเมียเจ้าพี่ใส่เบิร์ดอันเมียเฮาอยู่พุ่นมันแต่งกิน เออเอิญพ่นมาเบิ้งเฮ้ยออกมาแม่พ่นมาสัมผัสหน่เออเด็กเมียเด็กน้อยเนาะเออเมียเด็กน้อยเมียเฮาในโซงคนเออเนาะซื้อจังได้ละเจ้านะก็ได้มี่พัสดุสีฝาหน่แม่นประธานชื่อบอกเป็นแม่ชื่อไซชื่อไซพูนี่เด้ชื่อแม่ กอัวเพิ่นเข็นก่อนเลยเพิ่นจะกัวพวกนี้เป่นอ้นาะเพิ่นยังยหน่อยเด้อายุจักปีอเปล่นนี่บ่เปลี่นนี่อายุอ่าปี12ปีโดยเม่นนังปีเ้อเพิ่นนี้ได้สซะผป้นี้นี่15ปีเออจ้าจักปีเจ้าเรเอาเฮาลายุไรเลยไลยไรไลยทำได้ไรเอาอายุ ก๊อปปี้เขาก๊อปปี้นะเออฮะก๊อปปี้ก๊อปปี้โดยเออมีลูกโรงกานจะคนล่ะนี่โอ้เขามีลูกผู้นึงลูกผู้ใดล่ะโอ้เขามัปลิ้นลูกผู้ใดลูกเจ้าเน่ะโอ้ลูกลูกผู้นี้ลูกผู้นี้โดยเออมันเป็นลินเนาะลูกอ่ะพูดอยู่ในนี้พูดได้เอิญมาไปจำอะได้ย่ไปจำผัวเนอะเออ เป,เปลิป้มจเพิ่งมากเออเออยกุช่าย้ลูกเหอ๋มอนีได้สม,นม,นมนอมนี่ฮะเพิ่งมาแล้วนี่เออเตาพาพี่ลูกเข้ามาตายเปิดมหันเขาเอ,อืมอือเงาสองคนเออบุญวัฒนาเจ้าเนาะโดยวัฒนาเาเมีสคนออไปพอกันอยู่ไซน์อะไนี่อันนี้ครัิเหาไปพาแม่เพินพ่นไปหาแม่เพิ่นโดยแนลูก ซาเพิ่นนะครับแล้ก็เอาเขามาเออเพื่อนกับผู้ได้เมียทบีทงเจ้าผู้นี้นั่นนี่ผู้ทื่จีฮัเออผู้นี้เนาะโดยผู้นั้นเออที่สองที่สองโดยนอนน้ำกันบ่หรือแนวไหนนี่บ่ได้ผู้นี้นี่นอนนอนอยู่กันอีกรังนึงเออเออบ่เจ้าบ่ได้นอนน้ำกันเนาะสามคนนี่บ่ได้อ่าบ่เจ้าแบ่งไปนอนน้ำกันเน้อได้ มืัอนี่แหละห้องน้ำผูนี้มืออื่นล่ะเ้องห้อน้ำผู้นี้กันบอกกันว่าหนิเจ้าเดชกูขึ้นบ่โอ้กูขึ้นได้มันได้คาดหอยมันด้คาดโดยเอออขึ้นหนึ่งยักษ์เธออขึ้นหนึ่งขึ้นยักษ์อได้น่ะไอ้สัสแทงเลยบัวรับบัวนอนเลยเนาะบัวได้มึงเมียเจ้าหัวกูเป็นหัวขึ้น เดี๋ก็เห็นดูปน,นั่นเนาะโ <c oughs> อ้เห็นเห็นใกล้เนาะอืมคนหนึงนี่สิปาเถือนอะไรนาะเออเอาบาันาริคนสิทามเมียเจ้าเนาะผู้ชาร์สิฝานี่เ <c oughs> จ้าผู้ซึกงจะได้เดทอดถือว่าเอาพวกคนเดียวกันนี่เนาะเขามาเออเปินมาเข้าเนี่ยหาวรอเนี่ยนะ <c oughs> เอ <c oughs> จเอจะรอเนาะเ <c oughs> ่าวรอเนี่นเ,น <c oughs> เปินมักวัดวาสนาเจ้าเนาะวาสนาเข้าเนี่ยนะ นั ừ, yeah. okay. smoking, oh, oh, oh. ่นน่ะเนาะทุกคนเนาะคนใดเมียสาวแถมยังไหนสองคนอีกโดยจะมีของดีบมารือแนวใดของดีเฮามีได้เฮามีมีของดีโดยพอดอกเนาะเฮาอันนั้นเฮาแค้นเฮาแค้นเจ้หงฮะเฮาแค้นพระเจ้หงเออแค้นพระเจ้หงโดย คงแหละบ่กช uh, uh, ่วยแต่ควยบ่คาดเผื่อเราเอากันเลยอันเอามาใส่เลยเล้วเขาบอกเจ้ามีผู้สาวอียะเขามาเป็นมือที่สามมีชื่อใดบอกมีคนที่สามเปิดทับตลอดนะของปิดปิดเลยมันมีสองคนจะเอาู่ได้สิฮับเลยบอกมันฮับได้ โดยเออได้สองคนเอาอีกคนที <ừ> ่สามเนาะโดยพายสุดใจกัน i n b อกมาเลยเออเออได้ๆ้เออ